พูดถึงเรื่องของคนต่างชาตินะคะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียค่ะ มาเที่ยวเมืองไทยค่ะ ลงไปที่เกาะสมุย แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยคือฝนตกหนักมากที่เกาะสมุย นักท่องเที่ยวรายนี้ค่ะฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวเล่นน้ำตกหน้าเมืองเกาะสมุย
ค่ะ
สุดท้ายคือพลัดตกน้ำแล้วก็หายไปท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากด้วยค่ะ ซึ่งทางศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการนเรนทรอ่าวไทย โรงพยาบาลเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับแจ้งจากทางสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ พลัดตกน้ำตกหน้าเมือง ที่อำเภอเกาะสมุยแล้วก็สูญหายนะคะ แล้วดูน้ำตก โอ้โห พัดแรงแบบนี้เลยนะคะ
อืม
อย่างที่บอกว่าฝนตกหนักในพื้นที่หลายวันติดๆกันด้วย และตอนที่เกิดเหตุก็ฝนตกหนักเช่นเดียวกัน คราวนี้ค่ะพอไปดูข้อมูลทราบคนที่สูญหายเนี่ย เบื้องต้นทราบชื่อคือมิสเตอร์เดบจิตศรีมณีอายุ ยี่สิบแปด ปี สัญชาติอินเดียค่ะ จากนั้นจึงประสานปลัดอำเภอเกาะสมุย เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอเกาะสมุย หัวหน้าปภสาขาเกาะสมุย ตำรวจสภ.เกาะสมุย และทีมกู้ชีพหน้าเมือง ก็เดินทางไปยังที่เกิดเหตุนะคะ เพื่อจะประสานกับทีมค้นหาค่ะ สอบถามเพื่อนที่สูญหายชาวอินเดียค่ะ ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ บอกว่ามิสเตอร์เดบจิตเนี่ยคือมากับเพื่อน เพื่อนก็เป็นชาวอินเดียค่ะ มาเที่ยวที่น้ำตก ขณะที่กำลังเล่นน้ำอยู่บริเวณหน้าอ่างจากุซี่น้ำตกหน้าเมือง พลัดตกหน้าผาลงมา
อื้อฮื
แล้วก็ถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดหายไปเลยค่ะ
อ
คือเพื่อนก็บอกว่าเห็นแต่รองเท้า จากนั้นก็ตกใจรีบไปแจ้งชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านก็เลยโทรแจ้งสายด่วนฉุกเฉิน จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ พบว่าน้ำตกหน้าเมือง สภาพเนี่ยอันตราย คือดูจากภาพเนี่ยเราก็
เนาะ
พอจะนึกออกอะค่ะ
แล้วสูงอืมนะคะ
อืมแล้วตอนที่เกิดเหตุนะคะก็มีน้ำตกไหลลงมาแรง กระแสน้ำก็เชี่ยวมากนะคะ เนื่องจากฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างหนักติดต่อกันหลายวัน ทำให้การค้นหาของเจ้าหน้าที่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ นอกจากนี้ก็มีนักท่องเที่ยวฝรั่งชาวยุโรป ติดอยู่อีกฝั่งของน้ำตกด้วย
อืม
คือกำลังรอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเข้าไปรับนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกก็เลยเตือนว่าไม่ควรเข้ามาเล่นน้ำตกในระยะนี้ เนื่องจากว่าฝนที่ตกหนักแล้วก็น้ำที่เชี่ยวแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการค้นหาเนี่ยตอนนี้คือยังไม่พบ แล้วเจ้าหน้าที่เองก็ต้องปรับแผนกันอยู่ตลอด เนื่องจากว่าน้ำยังคงไหลแรง แล้วก็มีสภาพมืดค่ะ ต้องวางแผนค้นหากันใหม่เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ทั้งตัวของเจ้าหน้าที่ในช่วงนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ ทีนี้เรื่องของภัยธรรมชาติอันตรายต่างๆก็แยะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าอยู่ในหน้ามรสุมนั่นเอง ก็ฝากเตือนนะคะ ใครจะไปท่องเที่ยวก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของสภาพอากาศมันไว้วางใจอะไรไม่ได้ ถ้ารู้ว่าเป็นหน้ามรสุม
ค่ะ
อย่าไปเข้าใกล้พวกน้ำตก เพราะว่าเขาไหลเชี่ยวจริงๆนะคะ
อืม